เดี๋ยวพี่ standby ไว้โอเค ได้ได้ได้ครับครับครับ พี่ตูน ผมว่าเอาเลยครับ เตรียม อะนะ ผมขอคิดแบบ
โอเคได้งั้นเดี๋ยวพี่ขึ้นสัญญาณพี่ยิง
ได้เอาเลยก็ได้เดี๋ยวพูดไปเรื่อยๆเดี๋ยว มาแล้วครับ สรนนท์อนุอินนะครับจาก BGPU นะครับ อีกรัฐยังไม่มานะพี่ยังไม่มาดูครับณัฐพงษ์สาริยา เล่นโคตรดีครับยุคอิชินะฮะ ถือว่าติดทีมต่อเนื่องนะครับ ติดทีมต่อเนื่องเลยครับอยู่ยุคอิชิเขาเป็นพี่ใหญ่ทีมที่ช่วยปัดกวาดเกมรับได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ในเรื่องของการสั่งการเกมรับเขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ
ถามผมจะเล่นของขวามากกว่า แล้วก็เหมือนพอมาไทยลีกปุ๊บพี่เตี้ยจับให้เล่นซ้ายครับ ก็ได้ฝึกซ้ายมาตลอดเลย
ชอบหรือว่าถนัดตรงไหนบ้าง
ผมไม่ได้ติดอะไรอยู่แล้วครับ ถ้าโค้ชให้โอกาสเล่นตรงไหน ผมก็จะทำให้เต็มที่ครับ
เนี่ยเราเกมที่จะถึงเนี่ยเราก็ไม่ได้มองว่าเป็นแค่เกมกระชับมิตรปกติ
And we're approaching this game as important as a qualifier, so we will be doing everything to prepare the right way.
เราก็จะมองว่าเกมนี้เหมือนเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่จะเป็นส่วนสำคัญในการเข้ารอบสู่